เป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ของดีเจภูมิเพราะเหมือนเราก็แบบไปกินข้าวดูหนังกันบ่อยขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยัง ก็ยังเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ก็อย่างที่เห็นก็แบบไปกินข้าว ดูหนัง เจอกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลาย
เราสนิท
หลายคนก็ลุ้นให้ return อะไร
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็ ก็เห็น เห็นแบบ เออ หลาย ๆ คน อะไรอย่างเงี้ย ชอบเหมือนแบบอยากจะให้อะไร return อะไรกัน อย่างเงี้ย แต่ว่าคือ คือมันเหมือนแบบ ยังไงอะ คือเรา ตอนนี้เราก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่เฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ เออ เข้า เข้าใจว่าหลาย ๆ คนอาจจะเห็นจากภาพ แล้วก็อาจจะด้วย แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเคยคบกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า เออ อยากจะให้ return อะไร
หลายคนก็ลุ้นเพราะว่าเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้เราแบบจะมีแบบกลับมา
ค่ะ
return ได้เร็วๆนี้ไหมหรือว่ายังไงเพราะอะไร
คง คงไม่เร็ว ๆ นี้แน่นอนอะค่ะ เพราะว่าคือแบบว่าตอนนี้พี่ภูมิก็รู้สึกกับเนยกับพี่น้อง เนยก็รู้สึกกับเขาเป็นพี่น้องอะไร
กลัวคนจะมองว่าปากแข็งไหมคะเพราะภาพกับที่เราตอบมาเนี่ยมันค่อนข้างจะขัดแย้งกัน
คือว่าเขา คือจริง ๆ แล้ว คือยังไง คือจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกไปค่ะ สำหรับภาพที่เห็นเนี่ย ก็คือว่ามันก็เป็นตามภาพ เราอยู่ด้วยกันบ่อยก็จริง เราเจอกันแทบทุกวี่ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคือเราเนี่ย เรา สอง คนเป็นอะไรที่แบบว่าเราสนิทกันมาก แล้วก็เราก็ชอบ แฮงเอาต์ ด้วยกัน เราชอบอยู่ด้วยกันบ่อย ๆ เฉย ๆ เท่านั้นเอง มันก็เลยมีภาพ แต่ว่าเรื่องความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราเป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย
ตัวเรามีหวั่นไหวไหมคะ อยู่ด้วยกันบ่อย ๆ
<chuckles> ไม่ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็แบบรู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนเดิม
ตอนเราอยู่ด้วยกันเราแบบมีคุยกันไหมเรื่องว่าเฮ้ยเราจะกลับมานู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคย ไม่เคยคุยเลยว่าแบบเราอยากจะกลับมา หรือว่าอะไรยังไง คือ คือมัน มันคงเป็นอะไรที่แปลกอะ เพราะว่าสำหรับเนยที่จะอยู่ดี ๆ ไปพูดว่า เฮ้ย เราจะกลับมาคบกันไหม หรืออะไร เพราะว่าคือเราทั้งคู่เราก็ เราก็รู้สึกตรงกันอยู่แล้วอะว่า เออ เราก็เป็นพี่น้องกัน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่อยากจะแบบไปอยู่ดี ๆ ไปพูดว่า เฮ้ย เธอเราแบบอะไรกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบมันคงรู้สึกประหลาดอะค่ะ
อย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนกับดีเจภูมิกับเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้ happy กว่าไหมคะหรือว่าเมื่อก่อนเจภูมิ
เมื่อก่อนหมายถึงตอนคบกัน
ตอนที่คบกันใช่
ใน ใน ว ตอน ตอนสำหรับในตอนนี้เนย happy กว่านะคะ คือเอาจริง ๆ ตอนที่เราคบกันเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะก็ไวเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้น เอาจริง ๆ ตอนนี้สนิทกว่าด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้รักพี่ภูมิมากกว่าแต่ก่อนอีก <laughs> ตอนนี้ก็ดีกว่าค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าภาพลักษณ์เราเป็นคาสโนว่าอย่างงี้เปล่าคะเราถึงแบบถึงยัง
อุ๊ยไม่เลยค่ะ เนยเป็นคนไม่แคร์เรื่องภาพลักษณ์อยู่แล้ว เวลาเนยคบใคร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยตัวพี่ภูมิเนี่ย คือเนยบอกเลยว่าแบบภาพลักษณ์กับตัวที่เขาเป็นเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่แบบไม่ใช่เป็นสิ่งที่เนยเอามาแบบว่า เฮ้ย เราไม่คบกับเขา อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้จนแบบเราต้องถอยห่างออกมาอะไรอย่างงี้
หรือเป็น
เขาก็ไม่เจ้าชู้นะ เขาไม่ได้เจ้าชู้เลย แล้วเขาคุยกับใครเขาก็คุยทีละคนนั่นแหละ อืมแต่แค่
อย่าง
มันเป็นภาพของเขาจริง ๆ
อย่างตอนนี้เรามีคนคุยด้วยไหมคะนอกจากดีเจภูมิ
เฮ้ยก็มีมีค่ะมีเข้ามาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบว่ายังไม่เจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทางฝั่งดีเจภูมิล่ะคะมีสาวคนอื่นคุยด้วยไหม
เขาก็มีเขาก็มีบ้างช่วงนี้เขาฮอตช่วงนี้เขาหล่ออยู่ <laughs>
หลายคนอืมหลายคนจะมองว่าเหมือนทางเขามีแฟนแล้วหรืออะไรอย่างงี้แล้วความสัมพันธ์เราจะเลยยังไม่พัฒนาหรือเปล่า
ไม่ไม่นะคะเพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงที่ตอนที่เขาก็ยังไม่มีแฟนแล้วสมีแฟนหรือว่าตอนนี้จะมีคนคุยหรืออะไรยังไงคือเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะมันไม่เกี่ยวว่าเขาจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนแล้วจะทำให้ความสัมพันธ์เราแบบเปลี่ยนไป
กลัวคนอื่นจะมองว่าเราเหมือนกักสถานะกันหรือเปล่าแบบต่างคนก็ต่างยังคุยกันอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจ
เฮ้ย ไม่กั๊กนะเนยเนยไม่ได้กั๊กเลยเนยไม่ได้กั๊กพี่ภูมิเลยถ้าเกิดบางทีพี่ภูมิแบบมีสาวๆอย่างเงี้ยบางทีเนยยังแซวเขาเลยว่าแอะคุยกับใครเหรอคนนี้เหรอเป็นไงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยกั๊กเลยคือแบบเราจะคุยกันเสมอค่ะว่าเหมือนแบบเออถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเอาพามารู้จักมาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยๆกันดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
อย่างสงกรานต์นี่มี plan จะไปเที่ยวไหนกันสองคนไหมคะ
เที่ยวสองคนเหรอคะ <laughs> คงไม่เที่ยวสองคนหรอกค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คงอาจจะแบบคงจะไปกับเพื่อนๆไปกับกลุ่มแก๊งกันเนี่ยแหละค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ต้องมีพี่เข้าไปด้วยอยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับปีนี้ค่ะก็ดูดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนเพราะว่าแต่ละคนยังไม่ได้ดูตารางงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังไงตอนนี้ก็ happy สถานะเพื่อนไปก่อนเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นพี่น้องค่ะ
แต่ตอนนี้เราบอกได้ไหมคะว่าโสดหรือไม่โสด
โสดค่ะโสดมากมากโสดมากค่ะ
ว่า
<chuckles>